ขึ้นเรือเลยหน่อย
เราก็ถอดเบิดว่างไว้เลยว่ะ
<laughs>
ใหญ่โพด ผมรู้ว่า
ไปค่ะมัน
โอ้เฟื่องเฟื่องมันคือหนาถึงไปเลย
เมืองก่อนเฟื่องเพิ่นนะคะนี่ก็สิโป๊ะอีกนะ
หลาย
โอ้ว่างไว้ใกล้เลย
คะ
มันหลายมันหนาเลยเดี๋ยวมันหลาย
อืม
มันหน่อยยังบ่
ใช่ โอ้ให้เอาไป
อันนี้ก็เป็นต้นหอมค่ะปลูกเสร็จแล้ว
หุ่นไปทายหอมแบงอยู่ไกลๆ
ซ้าย
เออมันจะเห็นในหูเลย
โยเฟื่องออกเด้
ยี่มองไหน
โอ้
มันหนา
เหมาะ
บางเฟื่อง
บ่ได้มันเล็ก
นะทายไม่ถึง
ก่อนเฟื่องมันก็จะว่างเป็นจุดเป็นจุดนะคะเนาะ
ม้วนหัวไม่กิน
อ่าว่างเป็นจุดเป็นจุด อันนี้คือต้นหอมเนี่ยค่ะมันปลูกบนแล้ว เป็นต้นหอม ต้นหอมที่มันปลูกไว้เบิดแล้ว ใส่เกือบย่างได้ด้วยค่ะนี่ ใส่เกือบย่างได้เด้ออย่าว่าเป็นหยังค่ะ
เหยียบบ่เป็นหยัง
ค่ะเพิ่นหมอไปทายตรงฝุ่นมันจะไงเพิ่นนะ
หัวมันสิใหญ่กว่ากันแน่เห็นไหม
อันนี้เป็นต้นหอมเบิดเนาะค่ะเนาะเพิ่นปลูกเบิดแล้ว ต้นหอมเบิด มีเส้นขีดไว้เนาะค่ะนี่ เส้นขีดเป็นทางเดิน <laughs> นี่ค่ะการแบกฟาง
กันแบบสีนักเนี่ยเพราะว่าหดน้ำพร้อม
นักจักหน่อยนะคะเนาะ เอาวางระยะให้ดู นี่คือการเตรียมปูฟาง ให้เราบอกเองจังตลก
นี่แหละคือการแบกครับ
เออ
<laughs> ไม่ห้ามนะ
ท่านเขาเออคือว่าสอบกันวะเออ
เออ ค่ะมัน นี่ค่ะมันจะขีดเส้นไว้นะคะ นี่ได้ต้นหอมต้นนั้นเลยค่ะ พยายามมาเบิ่งต้นนี่มันใหญ่นะคะเพิ่นว่าฝั่งนี้มันจะใหญ่ ให้คุณผู้ชมเห็นนะคะ
นี่เขาแบกมันหัวใหญ่กัน เบิดแล้วนี่ละหอมแบง
ค่ะมือหอมนี่ค่ะหัวใหญ่เลย นี่ค่ะเพิ่นปลูกไว้ ค่ะมีแต่หอมนะคะนี่เป็นหอมแบงเนาะค่ะ เป็นพันธุ์ของเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นเอามาปลูกนี่อ่ะ เบิ่งภาพรวม นี่ค่ะ แล้วเพิ่นก็ คลุมเฟืองเนาะค่ะเพื่อจะให้ว่ามันชุ่มชื้น ให้ต้นหอมมันชุ่มชื้นนะคะ เมืองข้างๆก็เป็นสวนข้าวโพดค่ะ ปลูกพืชเศรษฐกิจนะคะ เป็นสวนพริกนะคะ สวนพริกตรงนี้ เดี๋ยวนั่งเก็บพริกไปเลย ค่ะเป็นแถว
นี่แหละคนอเมริกามาปลูก
เนี่ย หมวกก็บ่ใส่คือเขาบ่เฮ็ดบ่คือหมู่อยู่
ว่าบ่เป็น บ่ที่
เป็นฝรั่งนะนี่
ชอบอาบแดด
ไปเป็นเจ้าสิหูได้ว่าสิห่วงทำไมบ่ เออ
บ่ทันตัด
ห่วงแผลผู้ชายผู้ชายบ่
ใช่ยังมีคำว่า ใช้ไปแต่งเขาว่า
ค่ะ คุมให้มันสม่ำเสมอ
ปลาแล้วบอกต้นนี้
อยู่ลงตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่นี่
ว่าปลาจะออก บ่ให้ปาดออกเลยเนาะ
เออเออเอาตัว
กิ่งออกมันตัวนี้มัน นี่อุ้ย
โอ้โห โอ้เฮ็ดดีๆเด้อเฮ็ดดีๆก็มีดเด้อนะ
นี่นี่นี่ เหยียบนี่
แม่นบ่เลย
การปาดมีดปาดเฟื่องนะ
การปาดก็มาปาดอย่างนั้น ว่าหมอนี่บ่เนี่ยนี่บ่ใส่บ่ใส่
ฟันแห้งบ่เข้าวะ
แห้งแห้ง ฟันบ่เก็บแห้งฟันบ่เอาไปไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว ปล่อยมันไปปล่อยมันไป กลัวแล้วกลัวแล้วอย่ากลัวกลัว
โอ้นี่เบิ่งมืออาชีพเฮ็ด
มันหูเงินนี่บ่มันบ่
มันยุ่งค่ะตรงนี้
เส้นมันยาว
โอ้ยบ่ได้ผมบ่ได้ไป
อ๋อ
เอาไปเอามาให้บ่
บ่เห็นหมู่บ่ บ้านนี่ล่ะ
เกือบ เดี๋ยวชวนที่รักเลย
อุ้ยมันรักรถแข่งขาด
แกมันต้องมั่งเลย
ตรงมังเบาเกือบมันใส่ยา กับใดซอย
น่ะแค่รถตุบๆต้องมันบ่หนักแดงเลยขี้ดิน
เออ โอ้ ตัดง่ายจ้ะ ลมมันพัดนะ
ลมพัดสัญญา
ลมนิ่งมันจะ
สิง่ายแน่
อืมนี่คือไง
รอขายนี่บอกผู้ใดผู้ใดอ่านเพื่อกัน งัว
เครื่องมันอยู่นะสั่น
ผู้ใดผู้ใดอ่านเขาผู้ใดผู้ใด
อืมหาเฟืองอยู่
เครื่องมันอยู่มันสั่นมันสั่นอย่าง
อืม
คือเราเขาเรียนเขาจะพูดบอก
ว่ารถพญายวิรัตเป็น
คุ้มแล้วแล้วบาน
ไว้รถ สวยๆจริงกับเขา
นี่เราก็สามารถเหยียบได้ด้วยค่ะ
พวกน้ำพริกต้องเกี่ยวไปเถอะ
เหยียบได้เหยียบได้
ตามแก้วได้เลยพริกกันนะ
อืม
เอาไว้นะเอาไว้แนวไว้
ต้มว่า
อ้าวเนาะ
รถรถไปจอดรถไปจอด นอนใช้เดินกับเปิดเขาได้แอม
หมายถึงรถดูคนดู
แอมนอนเดี๋ยว
คนว่านอนอยู่
เอาพอเต็มแอมเลย